สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Bank Riverkok นะครับ วันนี้ ก็มาพบกับรายการคุยคนเดียวกับ BRK นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 22 แล้ว เป็นเช้ามืดนะครับ เวลาประมาณ ตีสี่ครึ่ง ก็ พอดีมี คลิปล่าสุดที่ผมทำ รากไทรนะครับ มีพี่คนหนึ่งที่อยู่ที่ยุโรปนะครับ อยู่ที่ประเทศออสเตรีย นะครับ เหมือนกับว่า อยากให้ผมช่วยร้องเพลง ไม่ใช่ว่าอยากให้ผมช่วยร้องเพลงหรอก ก็คือ ถามผมว่าสามารถ ประมาณว่าให้ร้องเพลงน้ำตาลาไทร น้ำตาลาไทร เพราะว่าตัวคลิปนั้นผมทำเอารากไทรไป รากไทรที่ผมเขาถางหญ้ามาแล้วเขาขุดออกมา ผมก็มาทำอยู่ในกระถางใช่ไหม มันมีรากไทรอยู่ ก็ สงสัยแกคิดถึงเพลงน้ำตาลาไทรมั้ง เกี่ยวกับต้นไทรประมาณนั้นนะ ก็ ผมก็เคยร้องนะ เดี๋ยวจะลองร้องให้เพื่อนๆฟังดู จิบน้ำลวกคอแป๊บนึง อย่างที่บอกครับน้ำเปล่าดีสุด เพราะว่าน้ำเปล่าไม่มีอะไร สำหรับประเทศไทยก็พายุโนอึงโนอึนโนอึมโนอะไรนี่แหละ ก็ เบาลงไปละ ต่อไปก็ ถ้า ตามสถิติแล้วจะมีอีกลูกหนึ่งนะครับ พายุจะมาอีกลูกหนึ่ง แล้วก็จะเข้าฤดูหนาวนะครับ เหมือนกับเป็นการส่งท้ายของฤดูฝนนะครับ แต่ลูกสุดท้ายเนี่ยจะหนักนิดนึง ลูกสุดท้ายเนี่ยมักจะมา ช่วงที่ข้าวกำลังจะสุก ก่อนที่ข้าวจะเก็บเกี่ยวจะมีพายุอีกลูกหนึ่ง ทุกปีครับสังเกตดูง่ายๆเลย มันจะทำให้ข้าวล้ม ทีนี้ก็เกี่ยวยาก ตอนเด็กๆเนี่ยเวลาเกี่ยวข้าวล้มนะโอ้โหจะเอาเท้างัดขึ้นมา ใส่รองเท้าไหมเอาเท้างัดขึ้นมาแล้วก็เอาเคียวเกี่ยวปั๊บปั๊บปั๊บ เกี่ยวผิดก็เกี่ยวเอาเท้าตัวเอง <laughs> สนุกครับ อยู่บ้านนอกสมัยเด็กๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก โตมาแล้วไม่คิดมาก หัวงอกใช่ไหมเนี่ยหัวงอกเลย คิดมากหัวงอก ไม่คิดมากหัวก็งอก เพราะว่ามันเป็นหมื่นทุกกรรม หมื่นทุกกรรม เพราะอะไร มันจะมากกว่าพันธุกรรมนะครับ พันธุกรรมก็แค่พันธุกรรม หมื่นธุกรรมก็คือ 10 เท่าของพันธุกรรมนั่นเองนะครับ สำหรับข่าวช่วงนี้ก็มีหลายเรื่องหลายรสหลายรสชาตินะครับ ในทีวีก็ไปดูเอาในข่าวสารในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ใน Facebook ไลฟ์ในข้อความนะเยอะแยะมากมายครับ เลือกเสพกันนะครับ เสพข่าวดีกว่าเสพสิ่งเสพติดนะครับพ่อแม่พี่น้อง เชื่อผมดิ เสพข่าวดีกว่าเสพสิ่งเสพติด ลองดูนะครับ ขอจิบน้ำอีกก่อน พูดแป๊บเดียวคอแห้งเลย คอแห้งคอแห้งเป็นผงแม่โฉมยงขอน้ำกินหน่อย น้ำบ่อพี่ก็ไม่เอา น้ำบ่อพี่ก็ไม่เอา พี่จะเอาน้ำเหล้า45 ดีกรีโอ้โห45 ดีกรีเลยเหรอพ่อแบงค์เอ้ย มาพูดมากเสียเวลา น้ำตาลาไซนะครับ จาก พี่ๆที่อยู่ยุโรป โดยเฉพาะพี่ที่อยู่ประเทศออสเตรียนะครับ อยากจะฟังมาก ตอนนี้แกน่าจะอยู่ที่เยอรมันมั้ง รู้สึกว่าแก ไปเที่ยวที่เยอรมัน อยู่ที่มิวนิกนะครับ ชื่อเพลงน้ำตาลาไซ เพลงนี้เพราะนะครับ นักดนตรีหลายท่านเอามาร้องใหม่ สายันสัญญาร้อง อ้นธวัชชัยร้อง หลายคนแม้กระทั่งไทยธนาวุฒิก็ร้อง แต่วันนี้ ผม Bank Riverkok ก็จะเอามาร้อง ในเสียงของผม จะเพราะไม่เพราะนั้น ก็ 10 คะแนนเพื่อนๆจะให้ผมกี่คะแนนนะครับ ฟังจบแล้ว ให้คะแนนด้วย ก็อย่างที่ว่าครับ พอดีเมื่อกี้คุยกับน้องมันจะขึ้นไป ดูสระว่ายน้ำ ชั้นดาดฟ้า ก็ฝาก พอดีสั่งงานน้องมาก่อน เดี๋ยวค่อยร้องเพลง แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวขอสั่งงานน้องแป๊บนึง แบบนี้แหละครับ การทำงาน ก็ก่อนที่จะ เช้าเนี่ย ผมก็ต้องไปไล่ตรวจเช็คก่อน เพราะว่า ก็อาจจะมีคนมาใช้งานนะ ก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวสั่งงานน้องแป๊บนึง โอเค สั่งงานเรียบร้อยแล้ว ไปดูดสระน้ำเติมคลอรีน อยู่กลางคืนเนี่ยอาวุธประจำกายผมมันเนี่ยครับ ไม้ตีเทนนิส อ่ะ อย่าลืมนะครับ 10 คะแนน ลองให้คะแนนผมหน่อย กับเพลงนี้น้ำตาลาไซไม่ได้ร้องนานแล้วอาจจะเพี้ยนนิดนึง ไม่รู้จะถูกเนื้อเปล่า แต่ก็เปิดผมก็เปิดอ่านนะ อาจจะเพี้ยนทำนอง อ้าวเริ่มเลย วันนี้ดนตรีไม่มีนะครับ ไม่มีกระป๋องโค้ก 10 คะแนนนะครับ ให้คะแนนผมด้วย มันเป็นเพลงเกี่ยวกับ ความรักอะไรสักอย่างนั่นแหละ มาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำ บุญนี้บาปนำ พี่มาไม่เจอนวลนางทั่วถิ่น พนาตามหาหมดทาง เจ้าทิ้งสัญญาหรือนางพี่อ้างว้าง อารมณ์ นางไม้แม่เอ่ย ยายเฉยให้ช้ำวิญญา นวลน้องไม่มา ยิ่งพาอุราระบม หรือเจ้า เขาภัยพิงไว้ซ่อนชม ข้าขอวอนไพรพนม ยอมสิ้นลมบวงสวงจอมไพร เทพารักษ์ ร่มใส สาขา อุ้มสมพานางน้องมา ให้ข้าเถิดนะ พระไส มีน้ำตา ข้ารังรินจากใจ ขอหลังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนาง จนสร้างอรุโนไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแต่ปวงเทวา คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา พี่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งลาลากไม้ใส งาม เทพารักษ์ ลมใส สาขา อุ้มสมพานางน้องมา ให้ข้าเถิดนะ พระไส มีน้ำตา ข้าลังรินจากใจ ขอหลังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนาง จนสร้างอรุโนไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา พี่นี้มีเพียงน้ำตา รินหลั่งลา รากไม้ใส งาม รากต้นไทรมันเป็นรากที่สวยงามนะยิ่งต้นยิ่งใหญ่นะครับ รากมันก็จะย้อยย้อยย้อยลงมาแล้วก็ทะลุลงดิน เพื่อหากินเลี้ยงลำต้นนะครับคนเราก็เช่นกัน ผู้ใหญ่ เห็นไหมครับผู้ใหญ่ที่ มีหลักมีงานสามารถให้ลูกหลานได้อยู่ใต้ร่ม นะครับ การหยั่งรากของท่านนั้นก็ แน่นหนา มั่นคง ลูกหลานที่อยู่ใต้ร่มเงาก็ได้พึ่งพาอาศัยนะครับ กันแดดกันฝน หมู่นก หมู่สัตว์ก็ได้หากินในต้นไทรต้นนั้นนะครับ มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง หลอกตา ที่เธอสร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาเพื่อ ให้หลายคนตายใจ และ แล้ววันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ จบจริงหรือไม่อย่าลืมนะครับลองให้คะแนนผมบ้างเมื่อกี้ผมร้องผิดอยู่ท่อนหนึ่งเพื่อนๆไม่รู้ฟังออกหรือเปล่า มันมี อยู่ท่อนหนึ่งลองดูแล้วกันท่อนไหน เพราะการร้องเพลงต้องแบ่งเป็นท่อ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 นเหมือนหมูยอเวลาจะทอดใช่ไหมครับหมูยอมันยาวเกินไป เราก็จะต้องหั่นเป็นท่อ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 นเพื่อทอด ให้มันกรอบอร่อยเพื่อจะได้กินอร่อย นะครับ ทุกอย่างมีศิลปะอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าคุณไม่ว่าผม ความสามารถของเราไม่เหมือนกัน มันถึงออกมาเป็นคนนั้นสามารถทำอันนั้นคนนี้สามารถทำอันนี้ แชร์กันไป แบ่งๆกันไป คนเดียวจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้หรอกครับมันต้อง เก่งหลายๆอย่าง ฉะนั้นมันถึงเรียก ทุกอย่าง ออกมา เป็นงานงานหนึ่ง งานใหญ่ ต้องทำหลายๆคนอย่างเงี้ย เขาก็ต้องหาคนที่ มีความรู้หลายๆด้านมาช่วยกันทำงานตัวนี้ให้มันสำเร็จเขาเรียกว่าทีม work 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 ไม่ใช่ work team work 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 บ้าละ ก็ขอจบเพียงนี้แล้วกันนะครับเช้านี้ ขอให้ทุกท่านเพื่อนๆทุกคนมีความสุขความเจริญ เช่นเคย สุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สุขภาพนั้นจึงดี มั่วไปละ สวัสดีครับ